ข้อตกลงในสัญญาว่าจ้างทนายความ ที่ระบุว่า จำเลยทั้ง 9 ตกลงให้ค่าจ้าง จำนวน10%ของจำนวนเงินค่าเสียหายดอกเบี้ยและผลประโยชน์ที่ได้รับ นอกเหนือจากต้นเงินที่ซื้อขายที่ดิน มีลักษณะเป็นข้อตกลงที่ให้ทนายความ เข้าไปมีส่วนได้เสียในทางการเงินโดยตรง ในผลของคดีที่รับว่าความ จึงไม่ต้องด้วยหลักจริยธรรมทางวิชาชีพของทนายความ ถือว่าเป็นสัญญาที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน สัญญาว่าจ้างทนายความระหว่างโจทก์กับจำเลยทั้ง 9 จึงเป็นโมฆะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1584/2555 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 094-471-4256 083-739-5555 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ